ในข้อที่ 3 ครับ ปริซึมฐานสามเหลี่ยมมุมฉากโอเค ฐานของปริซึม มีความยาวด้านประกอบมุมฉากเป็น 8 โอเคนะครับด้านนี้ยาว 8 ด้านนี้ยาว 8 ด้านประกอบมุมฉากยาวด้านละ 8 นะครับที่ตัวฐานปริซึมนะครับ ฐานปริซึมคือตรงนี้ครับ ครับนี่ฐานของมันนะครับ ด้านประกอบฉากเป็น 8 กับ 8 ความสูงเป็น 10 นะครับ ความสูง เส้นนี้เป็น 10โอเคให้หาปริมาตรแล้วก็พื้นที่ผิว โอเค งั้นคิดพื้นที่ฐานก่อน พื้นที่ฐาน มันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับเศษ1/2คูณฐานคูณสูง ด้านฐานกับด้านสูงตั้งฉากกันคือยาวด้านละ8ด้วยกันทั้งคู่ด้านประกอบฉากตรงนี้นะครับ ด้านนี้ก็8ด้านนี้ก็8โอเค ก็เป็น32ตารางเซน เอาไปหาปริมาตรต่อ ปริมาตรก็เอาพื้นที่ฐาน คูณความสูง พื้นที่ฐาน32คูณความสูง10หน่วยก็ต้องเป็นลูกบาศก์เซนละก็320ลูกบาศก์เซน ทีนี้ พื้นที่ผิวของปริซึม นะครับลองนึกนะพื้นที่ผิวมันประกอบไปด้วยตรงไหนบ้าง พื้นที่ ฐานข้างล่าง แล้วก็พื้นที่ด้านบนตรงนี้ เห็นไหมครับซึ่งมันเท่าๆกันนะครับ เอาพื้นที่ฐาน คูณด้วย2เนื่องจากว่าคิดทั้งข้างบนข้างล่างนะครับแล้วก็ไปบวกกับผนัง พื้นที่ผนัง พื้นที่ผนัง3ด้านครับ ว่าพื้นที่ผิวด้านข้างนะครับ พื้นที่ผิวข้าง3ด้าน การคิดพื้นที่ผิวข้างก็คือเอาความยาวรอบฐานไปคูณสูง ความยาวรอบฐานคูณสูง อ่ะเด็กๆบอกคุณสิครับความยาวรอบฐาน คิดยังไงเอ่ย ถ้าเราหยิบตรงฐานที่ครูไฮไลท์สีเหลืองออกมาดู หยิบฐานตัวนี้ออกมาดูนะครับ เราจะเห็นมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม D E F ด้านนี้เป็น8ด้านนี้เป็น8เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ต้อง8รูท2ป่ะ จากที่เรียน พิทาโกรัสมา ถ้าเราไปเจอสามเหลี่ยม มุมฉากหน้าจั่ว ด้านนี้ยาว A ด้านนี้ยาว A ด้านนี้จะเป็น A รูท2เสมอ ถ้าด้านประกอบมุมฉากยาวเท่ากันนะ เราจำได้ไหมครับ ตอนนี้พอนึกออกไหม ถ้าด้านประกอบมุมฉากมันยาวเท่าๆกัน A A ด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะเป็น A รูท2ดังนั้น ต้องให้ด้านนี้มาเป็น8ด้านนี้เป็น8เนี่ยสามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจั่วแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็น8รูท2ความยาวรอบฐานครับเนี่ยก็8บวก8บวก8รูท2เนี่ยครับ ทีนะความยาวรอบฐานนะ8บวก8บวก8รูท2เส้นนี้ ไปคูณด้วยความสูงครับความสูงก็คือเส้นสีเขียวเนี่ย10 64บวกด้วย16บวก8รูท2คูณด้วย10 64บวก160บวก80รูท2 224บวก80รูท2อันนี้ก็เป็นพื้นที่ผิวของตัวปริซึมนี้นะครับ ปริมาตรหาพื้นที่ผิวโอเค มีจุดไหนที่งงๆสับสนบอกครูมาก่อนเลย มีจุดที่งงๆสับสน ยังไม่เคลียร์ บอกครูมาก่อน ตรงนี้เราไม่ต้องเอาไปเข้าสมการพีทาโกรัสนะ ให้เสียเวลา ถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานที่ ควรจะต้องจำได้ A A ด้านนี้จะ A รู้2ทันที